สวัสดีครับ พบกับผม House Gamer เช่นเคยนะครับ วันนี้พบกันอยู่ในเกม Disney Kingdom นะครับ ถ้าชื่อค้นหาในแอปพลิเคชันก็จะเป็น Kingdom เติม S เข้าไปนะครับผม ก็จะเป็นเกม ที่ผมเล่นประจำนะครับ อาจจะเป็นเกมแบบจุ่มจุ่มจุ่มจิ๋มขำๆหน่อยนะ จะเป็นเกมเกี่ยวกับการ์ตูนดิสนีย์ตัวละครดิสนีย์เข้ามารวมในสมุดตำรานะครับสำหรับตัวละครเล่นง่ายๆอะไรเงี้ยครับผม วันนี้เราจะมาสุ่มเปิดกล่องกันนะครับ พอดีผมก็สะสมเพชรคริสตัลสีชมพูนี่มาเยอะประมาณหนึ่งแล้วนะ ก็ประมาณ 1,000 นะครับผม วันนี้ผมจะมาลุยเรื่อง The Lion King นะครับ คือถ้าตามเนื้อเรื่องหลักตอนนี้ผมยังไม่ถึงนะ แต่ว่าตอนนี้ผมได้ ตัวละครมา ได้สุ่มจากกิจกรรมอื่นนะครับ ก็ ชื่อตัวเนี้ยเป็นสกานะ น่าจะเป็นตัวร้ายในเรื่องนะครับ ก็สำหรับในเกมนี้จะรวมเหล่า ตัวละครต่างๆในการ์ตูนดิสนีย์หลายๆเรื่องเข้ามารวมอยู่ด้วยกันนะ มันมีอยู่2หน้านะครับ หรือไอ The Lion King มี3หน้านะ 3หน้าเป็น9เป็น10ตัวนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่2ตัว หน้าแรกผมมีนกตัวนี้นะ ก็สุ่มได้รางวัลมาเช่นกันนะครับ ส่วนถ้าเนื้อเรื่องไม่ถึงอ่ะ พวกไอเทมต่างๆในการอัพเลเวลมันจะเชื่อมต่อไม่ได้นะ มันจะกด ทำภารกิจไม่ได้นะครับ วันนี้เราก็เลยจะมาลุยเปิดหีบกันเผื่อเราได้ตัวใหม่นะ จะทำให้ เนื้อเรื่องอาจจะเปิดขึ้นนะครับ คือมันต้องเติมมาแหละเกมเนี้ย มันต้องเติมค่อนข้างเยอะในการซื้อตัวละครหรือในการสุ่ม เปิดหาตัวละครให้ได้นะ แต่ถ้าดีก็จะได้เป็นหีบตามเนื้อเรื่องก็จะ scope เข้ามานะ ส่วนหน้าที่3ที่ผมยังไม่มีนะ จะเป็นพวกหมาป่า พวกอีกัวเขาเรียกว่านะไฮยีน่าใช่ไหม3ตัวนี้นะ ส่วนหน้าที่2ผมมีตัวนี้นะเป็นตัวร้ายนะ ชื่อสกานะครับ เนื้อเรื่องผมก็ไม่ค่อยได้ดูเหมือนกันจำไม่ได้แหละ หน้าแรกเรามีไอ้ตัวเนี้ยชื่อว่า ซาซู ช่างมันเถอะ <laughs> เนี่ยถ้า2ชิ้นที่ผมอัพเลเวลตอนนี้เลเวล2นะ ก็ยังไม่สามารถขยับได้เพราะว่าเราไม่มีตัวละครพวกนี้นะ สามารถ อัพ เลเวลได้นะครับผม วันนี้เราก็เลยจะมาเปิดหีบกัน ในอย่างอันเนี้ย อันแรกชิ้นที่1กับชิ้นที่2รูปหนูเนี่ยผม มันจะใช้เนื้อตัวละครตัวอื่นเนื้อเรื่องตัวอื่นนะในการแบบ ค้นหาถ้าได้มาสะสมครบตามจำนวนเราก็จะสามารถ level up ได้ตอนนี้อยู่ที่เลเวล7นะผมตันที่เลเวล7ที่สามารถซื้อมาได้ คือตอนเนี้ย อันเนี้ยเราไม่สามารถทำได้นะครับ คือเราสามารถซื้อจากร้านค้าได้ซึ่งมันก็เป็นการสิ้นเปลืองอะนะ ผมก็ซื้อมายัน6เลเวลผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเก็บมาเติมกันเถอะ ส่วนวิธีหาไอเนี้ยมันชื่อว่าหมวกหูของสกานะครับ ก็ มีอยู่หลายวิธีตามเลเวลนะ ก็ตามที่มันแนะนำจะต้องเป็นอันนี้นะ เป็นสกาบวกกับไฮยีน่าตัวนี้นะครับ ก็อาจจะได้ กับ ต้องมี ชิ้นที่2ตรงนี้นะ ก็จะเป็นไอซูซาซูเมื่อกี้นกตัวเนี้ยกับ น่าจะเป็นพระเอกนะสิงโตตัวเนี้ย ซึ่งตอนนี้ผมมีนกมาแล้วผมก็เลยอยากได้ สิงโตตัวพระเอกเนี่ยหรือไม่ก็อาจจะได้ไฮยีน่าตัวแลบลิ้นนะก็ต้องมาลุ้นว่าจะเกลือหรือไม่เกลือนะครับผม ส่วนพระเอกตัวนี้มันชื่อว่าอะไรผมก็ไม่ทราบนะผมก็จำไม่ได้แหละไม่ได้ดู การ์ตูนเรื่องนี้นานมากไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับไปเปิดหีบกัน มาแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าหลักนะเป็นอาณาจักรของผมนะครับก็จะเป็นแพทเทิร์นเดียวกันหมดนะ ก็จะเป็นแบบเหมือนฟาร์มอะครับเป็นส่วนย่อยต่างๆย่อยขยายมาเรื่อยๆอันนี้มันซูมใกล้นะ อาจจะดูมุมแคบๆตาหน่อย อันนี้ก็เป็นสวนสนุกเป็นสิ่งก่อสร้างต่างๆมีของตกแต่งด้วย อันนี้ก็เป็นตัวละครเรื่องต่างๆที่เอามารวมกันนะครับก็ตาม map มันจะเก็บได้100ตัวนะเอามายืนได้ที่เหลือที่ล้นก็จะยัดเข้าไปในสมุดด้านขวาล่างนะเป็นคอลเลกชันนะครับผม ประมาณนี้ป่ะเดี๋ยวเราไปเปิดหีบกัน อยู่ซ้ายล่างนะครับหีบนะครับก็จะมีหีบธรรมดาหีบประจำวันนะครับด้านบน2ผมเพิ่งรับไปแล้วก็หีบด้านล่าง2อันนี้สำหรับดูโฆษณานะ ส่วนด้านขวาก็เป็นหีบทั่วไปที่เอาไว้ใช้คริสตัลซื้อนะครับผมก็ของตกแต่งซื้อขายอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมอุปกรณ์ในการอัพเลเวลตัวละครอัพเลเวลสถานที่อะไรเงี้ยก็จะรวมอยู่ใน อันนี้จะเป็นส่วนที่2นะเป็นหีบสีรุ้งนะครับก็มีระดับต่างๆตามเนื้อเรื่องนะมันก็จะเป็น rank A rank B rank C นะครับ ตามลำดับของตัวละครนะยากง่ายพระเอกก็จะแบบ rank A หน่อยอะไรเงี้ยตัวประกอบหรือตัวร้ายก็จะเป็น rank B อะไรเงี้ยครับผมหรือ rank C ตามความสำคัญของเนื้อเรื่อง อันนี้ก็จะเป็นมันแยกประเภทนะเป็นเรื่องใครเรื่องมันนะครับถ้าเราอยากได้ตัวละครเรื่องไหนเราก็มาที่กล่องอันนั้นนะช่วง part เนี่ยมันจะรีประมาณ10วันหรือเปล่าผมจำไม่ได้ละ มันจะรีเนื้อเรื่องใหม่เพื่อสุ่มนะมันจะไม่ได้อยู่ถาวรนะ วันนี้เราจะมากันที่ Lion King นะครับผมคือหลักๆอะผมอยากได้2ตัวก็คือเนี่ยแหละ ตัวพระเอกนะครับแล้วก็ไอ้เต้าหมาไฮยีน่านะเราจะเปิดหีบที่1หีบ60คริสตัลนะครับผมตอนนี้ผมมีอยู่ที่ 1,237 นะก็สะสมวันละประมาณสะสม login สะสมเปิดหีบอะไรเงี้ยมาประมาณเดือน2เดือนแล้ว ก็เดี๋ยวมาเลยกันเลยหรือถ้าซื้ออ่ะก็สามารถซื้อได้นะครับถ้าเนื้อเรื่องเราถึงภารกิจเราถึงอะไรเงี้ยปลดล็อกแล้วเราสามารถซื้อรับได้ด้วยราคาประมาณตัวละ500คริสตัลนะแต่ถ้าเนื้อเรื่องไม่ถึงอ่ะก็คือจะต้องทำภารกิจเนื้อเรื่องอื่นก่อน แล้วมันต่อเนื่องย่อยมาแบบ มาเป็นเนื้อเรื่องเนี้ยอะไรผมซึ่งผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเนื้อเรื่องหลักของผมกับเนื้อเรื่องที่จะไปเชื่อมกับ The Lion King อ่ะ ผมถึงไหนแล้วจะได้อัพไปถูกทางอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งวิธีง่ายๆคือก็มาเปิดหีบครับผม เดี๋ยวเรามาดู ระดับอันนี้เป็นระดับสูงสุดนะสีส้มระดับตำนานก็จะเป็นไอ้เต้าตัวนี้นะ ชื่อเชนซีหรือเปล่า โอกาส 1.86% นะครับผม ต่อมาเป็นระดับสุดยอดก็คือพระเอกอันนี้นะ ซิมบ้า 2% นะ ส่วนตัวที่ 3 ก็จะเป็นบันไซนะครับ เป็นระดับหายากนะ 5.5% แล้วก็นาร่านะครับผม อาจจะเป็นนางเอกนะ เรื่องรายละเอียดตัวเรื่องผมจำไม่ได้ ผมไม่ได้ดูนานมากแหละ ก็อาจจะคลาดเคลื่อนแต่ต้องขออภัยด้วยนะ H นะครับผม S นะ S ลาฟิกิ เป็นลิงนะครับ แล้วก็ T โมนนะ แล้วก็จะมีพวกของย่อยต่างๆ สถานที่ของตกแต่ง แล้วก็จะเป็น ขวดเวทมนต์นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นหมูป่านะ พุมบ้านะ ซึ่งผมยังไม่มีสักตัวเลย 2 ตัวที่ผมมีแล้วอ่ะมันอาจจะอยู่ในนี้แต่ว่ามันออกนะ ถ้าตัวไหนเรามีแล้วมันจะเอาออกนะครับผม เพราะฉะนั้นหลักๆก็คือผมอยากได้ตัวระดับสุดยอดกับระดับตำนานซึ่งอยู่จุดสูงสุดเลยอ่ะ ก็ไม่รู้จะเกลือแค่ไหน ผมจะเปิดที่ 10 อันนะ 10 หีบก็จะใช้ที่ 600 ผมจะเปิดได้ 20 หีบนะ ซึ่งผมคิดว่าผมจะเปิดแค่ 10 หีบก็พอ นะครับ เพราะอีก 500 ผมคิดว่าผมจะเอาไปซื้อตัวละครตัวใหม่ที่กิจกรรมใหม่กำลังจะเข้ามาคืนนี้นะครับไปะ ลุยกันเลยครับผม โอ้ อินกว่าจะเก็บได้แต่ละ 10 เม็ด 10 เม็ด อันนี้ก็จะเป็นโฉมหน้าของหีบสีรุ้งนะครับ สาธุสาธุสาธุหีบแรกลุย เรียบร้อยครับ ได้ตัวละครนะ คือต้องบอกก่อนว่าโอกาสที่จะได้ตัวละครหรือได้อะไรมันจะได้ตามไอ้นี่นะ ตามเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้ก็เป็นลิงลาฟิกินะ รู้สึกจะเป็นระดับอ่อนนะ ผมบอกเลยว่าถ้าเปิดหีบแรกมาแล้วได้ตัวละครใหม่ถือว่าโชคดีนะครับผม ส่วนจะเป็นระดับต่ำก็ไม่เป็นไรนะ ผมไม่ซีเรียส อย่างน้อยก็ถือว่าเราได้ตัวละครนะ เท่ากับเราซื้อตัวละครนี้ด้วย 60 นะ แต่ถ้าเราได้ตัวที่หีบที่2หีบที่3ก็โดนแบบ 180 อะไรอย่างเงี้ยครับผม เนี่ยมันอยู่ระดับรองนะ ระดับไม่ธรรมดานะ ก็ถือว่าโอเคครับผม ลุยกันต่อหีบ2ครับ ผมขอซิมบ้าหรือไอตัวหมาป่าก็ได้สักตัว เอ้ยได้ ได้ตัวละครใหม่ เป็นนาร่านะครับผม ก็เป็นระดับถ่ายขยับขึ้นมานะ ก็เป็นระดับรองลงมาระดับที่3ก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งครับผม เดี๋ยวผมขอดูหีบก่อน ผมรู้สึกว่าน่าจะเต็มนะ เราเต็ม100แล้วตอนนั้นเดี๋ยวเรา มันจะล้นนะ อาณาจักรคืออยู่ด้านนอกนะ อันนี้114คือในสมุดนะ เท่ากับตอนนี้ผมมีอยู่ที่214ตัวละครนะ
ก่อนอื่นเลย เราขอแนะนำสมาชิกในวงก่อนแล้วกันนะครับ
น้องโอมนะครับ น้องโอม
โอเคนะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นผมขออนุญาต ลองแตะดูภารกิจก่อนนะว่ามันแบบไปถึงไหนหรือว่ามีเกี่ยวเนื่องไหม ทำได้2นะครับผม อันนี้ก็ปึ้งไอ้เต้าลิงน้อย ลิงน้อย1ชั่วโมงจัดไปฮะ อันนี้เดี๋ยวผมขอ ปึ๊บ อันนี้เป็นเนื้อเรื่อง อันนี้เป็นเรื่องอื่นนะครับ เรื่องอารมณ์อ่ะ อันนี้ซึมเศร้าอ่ะ เลเวล8แล้ว อันนี้เราเก็บก่อน เผื่อได้ตัวละครใหม่ไง ตอนนี้เราเปิดไป2หีบแล้วนะครับ อันนี้มีเป็นสล็อตนะ เรื่องสวนสัตว์อะไรสักอย่างอ่ะ ที่มันเป็น เกี่ยวกับสัตว์อ่ะ ที่นางเอกมันเป็นกระต่ายตำรวจไหม ไปเดี๋ยวเราเปิดหีบกันต่อนะครับผม ไปที่เนื้อเรื่อง ไปที่เรื่องนะ หีบของเรื่อง The Lion King นะครับผม เดี๋ยวต้องกลับ ผมว่าเดี๋ยวต้องกลับไปดูแหละ เดี๋ยวดูเราต่อ นี่แหละ ผมอยากได้ตัวเนี้ย ผมว่าตัวนี้มันสำคัญอ่ะ ไม่งั้นมัน น่าจะเป็นหัวหน้าจ่าฝูงตัวเชนซีนะ กับซิมบ้าเนาะ ไปลุยกันเลย ขอตัวใหญ่เถอะพ่อ อย่าเกลือก็พอ พุมบ้านะครับผม ก็ไม่เกลือนะ อย่างนั้นเราก็ได้ตัวละครใหม่นะ แต่ว่าถึงจะเป็นระดับต่ำที่สุดก็เถอะ ตอนนี้เราเปิด3หีบแล้วก็ได้มา3ตัวละครนะ แต่ถ้าเรื่องไหนที่ผมมีเยอะแล้วอ่ะ แล้วมันเหลือตัวละครน้อยโอกาสที่จะ drop ได้มันก็ต่ำนะ ตอนนี้เราเก็บตัวล่างๆไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นตัวบนนะ ถ้าไม่ได้ตัวบนเท่ากับเราจะต้องเกลือนะ ผมบอกเลยว่า ต่อไปเราอาจจะเกลือเพราะว่าล่างๆออกหมดแล้ว เหลือแค่2ตัวนี้นะ ด้านล่างเหลือเนี่ย เหลืออันเนี้ย วงจรชีวิตก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับผมเอาไว้แบบ ทำภารกิจอ่ะ การทำภารกิจเราต้องเข้าสถานที่ท่องเที่ยวหรืออาคารต่างๆตามเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่มีเราก็ต้องสร้างนะ ไม่งั้นไม่สามารถทำภารกิจได้ เช่นเดียวกับตัวละครก็คือต้องเลเวลถึง ถ้าเลเวลไม่ถึงก็ต้องอัพก่อน ไม่งั้นไม่สามารถทำภารกิจตามสถานที่นั้นๆได้ เราเปิดไปเท่าไหร่นะ ไป3แล้วใช่ไหม 3หรือ4 3เด็ด เราได้มา3ตัวละครก็คือ ได้หมาปะ ได้ลิง ได้นาล่า สิงโตตัวเมีย แล้วก็ได้หมูป่านะ ไปหีบที่4 ไป ผมกะจะเปิดไม่เกิน10หีบนะ อ้ายเกลือครับผม สวนเขตร้อน ขอบสีฟ้านะ เกลือฮะ จะเผยเปิดเรื่องอื่นล่ะ ก็จะมีหลายเรื่องเลยนะครับ แต่ตอนนี้เราจะโฟกัสที่อันนี้ก่อน คือไอสกานี่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสหรอก แต่ว่ารู้สึกว่า มันเกะกะ เรื่องอื่นอ่ะผมสามารถแบบ เอาตัวละครตัวอื่นเพื่อมาช่วยหาอุปกรณ์ได้ไง มันมีภารกิจเกี่ยวเนื่องกัน แต่ไอสกาเรื่องไหนเราคิดเราไม่มีตัวเชื่อมเลย เพราะฉะนั้นเราต้องซื้ออย่างเดียว ซึ่งซื้อก็เป็นการสิ้นเปลืองอ่ะ ลุยครับ กล่องที่5 สวดมนต์ครับ ท่องคาถา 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 โบ๊ะ เกลืออีกแล้ว สตูดิโอเพนนาปกติก็คือถ้าผมได้ประมาณ 2-3 หีบที่ผมจะพักแล้วนะ ผมจะไม่ถือว่าดวงหมดแล้วนะครับผม แต่ประเด็นคือผมเก็บมาเยอะแล้วผมก็ตั้งเป้าว่าอยากได้ซิมบ้าหรือไอหมาในตัวนั้นก็เหอะ เราอยากได้ตัวสูงสูงอะนะเนี่ยเรื่องอื่นซ้ายขวาก็มีอีกเยอะเลย ไปกล่องที่6 ผมตั้งไว้10กล่องครับ ผมจะเปิดไม่เกิน10กล่องเท่านั้น ขอแค่ซิมบ้ามา ซิมบ้า วงจรชีวิตฮะ แล้วมันอยู่ล่างสุดด้วยนะ แล้วอย่างน้อยถ้าได้มามันก็เอาไว้สำหรับทำภารกิจได้อยู่ ก็ ไม่แย่เท่าไอของตกแต่งหีบก่อน ก่อนที่7ฮะ ไป ผมตะโกนเสียงดังไหมเนี่ย เกลืออีกแล้ว ร้านเยลลี่ ตัวอ่อนด้วงครับ ก็ไม่อยากได้ ผมว่าไอหีบก่อนไอสถานที่ท่องเที่ยวยังคุ้มกว่า ร้านค้าพวกนี้เลย มันให้เป็นรางวัลเป็น ขวดเวทมนต์นะ ก็เหมือนแบบเหมือนเงินโกอะตามเกมอื่นก็คือเงินโกเงินทั่วไปอะแหละ อันนี้เป็นขวดพลังเวทมนต์ ไปหีบที่8ครับ เริ่มหมดพลังแล้ว คือ3หีบเราควรหยุดได้แล้วแหละ แต่ว่ามันก็ได้ระดับต่ำไง เรามันเป้าระดับตำนานไง เอ้ย กล่องที่8ได้บันไซครับผม ก็จะเป็นระดับต่ำอะ เอาง่ายๆ มันก็จะเก็บระดับต่ำก่อนอะ ผมไม่รู้ว่าต้องเปิดสักกี่หีบอะนะ ผมไม่เคยเปิดเกิน5หีบ ตอนนี้เราไป8แล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเปิดเยอะมาก เพราะผมเก็บเพชรมาประมาณ2เดือนอะ ได้มาประมาณเนี่ย ประมาณ 700-800 นะ เรามีอันเก่าอยู่ 300-400 นะครับ อันไหนที่เราได้แล้วมันจะเอาออกนะ ด้านล่างก็เช่นกันเนี่ย ก็คือเราต้องเปิดอีก 1 2 3 6 11 12 13 14 นะ อีก14หีบถึงจะเหมาหมดนะ อย่างต่ำก็คือ14หีบเลย เติมครั้งหนึ่งประมาณ100มั้ง100คริสตัลประมาณ 700-800อะครับ มันเป็น US ดอลลาร์นะ ประมาณ 600-700 ได้ประมาณ100คริสตัลมั้ง หรือไม่ก็เติมแพ็กเกจอะคุ้ม แต่ผมก็ไม่เคยเติมอะนะ ผมรู้สึกว่าเกมนี้มันเติมใช้ US ค่อนข้างแพงครับผม หีบที่9ครับผม เกลือ น้ำตาจะไหล เทศกาล The Lion King ครับ เอาไว้ทำภารกิจได้นะ กรณีถ้า ต้องทำภารกิจสถานที่เนี่ย เราก็ได้โอเคไม่แย่ กล่องสุดท้ายครับ คือเราตั้งเป้าว่าอยากได้2ตัวนี้เพราะว่าจะไปทำภารกิจกับสกานะ ถ้าเราไม่ได้เราก็เหมือนมันไม่คุ้มอ่ะ กล่องสุดท้ายนะโมตัสสะนะโมตัสสะหมดตูดแล้วอ่ะ เกลือ ต้นไม้แห่งชีวิตครับผม อีกตัวหีบได้ปะ คือผมต้องกันไว้500นะ เพราะว่าเอาไว้ซื้อตัวละครใหม่สำหรับ กิจกรรมใหม่นะ ในใจเหมือนว่าอยากจะเปิดให้หมดอะ เปิดให้หมดแล้วกิจกรรมใหม่เข้าเรื่องใหม่ก็ช่างหัวมัน ที่จริงเราไม่ต้องมา <coughs> ดันไอสกากับซิมบ้าก็ได้นะ ตอนนี้เหลือตัวละครอีก4ตัวนะ ผมขอเปิดอีก2กล่องแล้วกัน ถือว่าแถม ผมต้องกันไว้500 ไปกล่องที่11อ้โห ทีโมนนะครับ ก็ไม่รู้คือตัวอะไร อาจจะเป็นกระรอกหรือเปล่า หีบสุดท้าย feel เหมือนรู้เลยว่ามันต้องสลับอะจากตัวละครก็จะกลายเป็น แบบ มันไม่ตัวละครอะรอบเนี้ย มันจะได้เป็นของตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยผมว่านะ ลุยฮะ นั่นไงว่าแหละ มันจะต้องเป็นร้านอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ใช่ตัวละครอะหมดแล้วครับผมพอแล้ว <coughs> ก็เปิดไปที่12กล่องนะครับผม12หีบนะ ได้ตัวละครมาที่4ตัวปะ ได้มา4ตัวละคร ก็เป็นระดับต่ำระดับกลางหมดเลย เหลือแต่ระดับสูง กับระดับอันเนี้ย ระดับที่3ระดับทอง ก็เป็นลูกน้อง <coughs> อันนี้คือได้รางวัลนะครับผม The Lion King นะ <coughs> ก็จะเป็นได้รางวัลครบคอลเลกชันสำหรับหน้าหนึ่งนะ เราได้มา12นะ เสียไปเท่าไหร่นะ ประมาณ 6 720นะครับผม 720เพชร ได้คืนมา12
ก่อนอื่นเลยเราขอแนะนำสมาชิกในวงก่อนแล้วกันนะครับ
น้องโอมนะ
ถ้ามันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรโบนัสนะครับผม ก็ถ้าเราเก็บครบอย่างเงี้ย มันก็จะไอ้นี่ให้นะ มันก็จะให้เท่ากับ คือถ้าเราได้ตัวละครครบหน้า มันจะแถม เป็นโบนัสให้ ซึ่งอันนี้เราเปิดมาเราจะได้ครบพอดีนะครับ เดี๋ยวเราไปที่หน้า เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น โลโก้หนึ่งช่องหนึ่งก็คือเนื้อเรื่องของ เรื่องหนึ่งนะครับผม มาที่ The Lion King นะ The Lion King เรามี3หน้าครับ หน้าแรกเราได้มา เราได้เพิ่มอีก2ตัวนะ เนี่ย เท่ากับเราขาดซิมบ้าตัวเดียว เราได้นกมาแล้ว เราได้นาร่านะครับ แล้วก็ได้ลิงผู้เฒ่ามานะ เราขาดซิมบ้าตัวเดียวเลย 3/4นะครับผม เดี๋ยวเก็บ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวมาเปิดซ้ำ ผมต้องเอาให้ได้เลย ถ้ามันไม่รีก่อนนะ ถ้ามันไม่รีหายไปอ่ะ เดี๋ยวเก็บใหม่ หน้าที่2เรา อ๋อ เนี่ย หน้านี้เราผมมีสกามานะ ได้รางวัลมา แล้วก็เปิดใหม่ได้ตัวนี้ ได้ทีโมนนะครับ กับไอ้เต้าพุมม่านะครับ พุมบ้า โอเค ก็เลยได้12เพชรมานะ ส่วนหน้าที่3เราได้มา1ตัว น่าจะเป็นตัวกลางนะ บันไซนะครับผม หัว มันเป็นลูกน้องอะ ถ้าหัวหน้ามันระดับสูงไง ผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวไหน ก็2ตัวนี้แหละ อันนี้คือตัวเรา คือเนื้อเรื่องยังไม่ถึงนะ มันจะให้เนี่ยเปิดหีบในตำนานเพื่อ โอกาสในการคว้าเอสนะครับผม ก็ต้องไปเปิดหีบ แต่ถ้าตัวไหนที่เราถึงแล้วอ่ะ เราภารกิจเราถึงเราสามารถซื้อด้วยเงินเพชรได้เลยนะครับผม เดี๋ยวพาไปดู <coughs> ตอนนั้นผมดูไอ้นั่นอะ Darth Vader ไว้ มันหายไปแล้ว มันปรับใหม่ให้กลายเป็นแบบเปิดกล่องได้อย่างเดียวนะครับผม ไม่มีอ่ะ ส่วนมากผมจะไล่ซื้อหมดแหละ เนี่ยเมื่อก่อนก็ ไอเนี่ยผมก็ซื้อ ผมมีอยู่3ตัวใช่ไหม ไอเนี่ยเซิร์กใช่ไหม เซิร์ฟผมก็ซื้อด้วยคริสตัลประมาณ3หรือ400เนี่ยแหละ เก็บคริสตัลซื้อเอา พวกนี้คือเนื้อเรื่องหลักนะ เจสซี่ บัตไลเยียอะไรเงี้ย เนื้อเรื่องหลัก แล้วเราก็อัพเลเวลเอา ทำภารกิจนะครับผม
ก่อนอื่นเลยเราขอแนะนำสมาชิกในวงก่อนแล้วกันนะครับ
น้องโอม
ก็ประมาณนี้นะครับ งั้นก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาลุ้นช่วยกันนะ ก็แอบเกลือนิดนึง ไม่ได้ตามเป้าที่คาดหวังนะ ผมคิดว่าก็ถ้าผมละลายหมดอีก500อ่ะ ผมคิดว่าน่าจะได้นะ แต่ผมคิดว่า พักก่อนดีกว่า ดวงหมดแล้ว เดี๋ยวเก็บไว้สำหรับกิจกรรมใหม่นะครับผม ไปแล้วครับวันนี้ยังไงก็ติชมตรงไหนก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ตรงไหนผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยนะ แล้วเราก็พยายามทำในระดับที่เราไหวนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ วันนี้ไปแล้วครับผม ฝากกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย